แต่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์แล้ววันนี้ศูนย์เรามาตามนั้นแล้วธูปปู่เมื่อคืนอาจารย์บอกว่า360เราตัดเล่น36 30 60แล้วก็กลับหัวเป็น90ไปฟังก่อนนะครับคลิปไปฟังก่อนก็อยู่ที่ดวงนะครับเห็นไหมก็ดวงไม่ได้เห็นไหมนี่คนถูกก็มีเนี่ยครับพี่นี่ถูก90ค่ะกลับหัวได้อยู่ค่ะอ่ะไหนใครถูกครับ คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ให้เข้ามาฝากแชร์ด้วยครับไหนใครถูกบ้างคอมเมนต์ไปนะคือจริงๆวันนี้มันแล้วแต่ดวงนั่นแหละนะครับจะให้ถูกทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้กลับหัวเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปท้อนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์มาอ่านคอมเมนต์ นะครับก็สวัสดีFC ทั้ง 3,100 คนนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่านดูคอมเมนต์บอกว่าได้90ค่ะ100เห็นไหม ได้90ค่ะถูก 100% ลืมกลับหัวแต่ได้ล่างมาแทนเห็นไหมแมนอยู่ครับอาจารย์60 90นะครับก็คือแต่ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกคนนะใช่ไหมเพราะบางคนก็ซื้อตามอาจารย์มันมี08 04 07อ่ะเราไม่ได้ซื้อ09แต่บางคนเขาซื้อเพราะว่าเขารูดหรือว่าเขาไปวิ่ง แล้วก็หรือว่าธูปปู่ที่อาจารย์ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์ลงคลิปไปอาจารย์บอกว่าธูปปู่ นี่360ตัวนี้ กลับหัวเป็นนี่ได้ อ้าวก็เป็น360 390ก็90ไง แต่ว่าไอ้เรื่องกลับหัวเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เขียนกลับให้ในใบแนวทางที่มีเลขธูปอาจารย์เขียนแต่60ให้ที่ไม่เขียนให้เพราะว่ามันจะเยอะอาจารย์ก็เลยบอกแค่ในไลฟ์สดแล้วก็เรื่องนี้ต้องการดราม่าก่อน มันเป็นแค่เรื่องของดวงใครกลับก็เป็นดวงของเขาใครไม่กลับที่ซื้อตามอาจารย์ก็ไม่ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ดวงบางคนเขามีดวงคือ60มันอั้นเขาก็ไปซื้อ90อย่างเงี้ยแล้วเลข90เลขอะไร60นี้มันเป็นเลขดังนะใช่ไหมมันเป็นเลขดังนะครับ แต่อาจารย์ก็บอกว่างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เนี่ยพี่คนนี้บอกว่าได้วิ่ง9แล้วก็ได้90เพราะ ความศรัทธาเชื่อมั่นในออนอนแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ออก90นี่เขาเรียกว่า นับหนึ่งงวดนี้เราจะไม่นับ10เพราะว่า10งวดเราเข้าไป9งวด งวดที่9เราหลุดแต่งวดที่10เรากลับมาแต่เราเริ่มใหม่เลยเรานับหนึ่ง ปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่หนึ่ง งวดต่อไป1 ธันวาเรียกว่าปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่2นะครับ โอ้สวัสดี 5,000 คนป้าคนเบิ่งขึ้นหลายแถ งวดนี้แล้ว1 ธันวาเนี่ยเตรียมปากกากระดาษขึ้นมาอาจารย์นอตตี้จะปล่อยก่อนไม่มีก๊อปเลขใคร นะครับให้ไปเพื่อหาลอตเตอรี่เหมือนงวดนี้อาจารย์ปล่อยศูนย์คนก็ไปหาลอตเตอรี่หลักศูนย์ใช่ไหมจริงไหมหลายคนซื้อลอตเตอรี่หมดถูก90ค่ะอ๋อเห็นไหมเนี่ยคนถูกเยอะมากเลยนะนี่อ่านดูนะครับผมไม่มีหน้ามานะนี่คนมาเม้นเนี่ย นะครับแล้วก็อยู่ที่ดวงเลขงวดนี้เราเข้าเห็นไหมบางคนก็ซื้อไม่ถูกเพราะว่าก็น่าจะเอาแค่ตามที่อาจารย์ให้ ไม่ได้รูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกครับหรือว่าเลขธูปก็ไม่ได้กลับหัวก็เลยไม่ถูกอันนี้ก็ถือว่า ดวงเรายังไม่สมพงกันถ้าดวงสบายดีนะพี่น้องเมืองเล่าสบายดีขอบใจหลาย <coughs> แต่ว่าถ้าดวงสมพงกันก็ใครที่ติดตามอาจารย์บางคนเขาไปรูดเลยศูนย์หรือว่าเขาไปกลับหัวตามที่อาจารย์บอกว่านี่เลขนี้กลับหัวเป็นนี่ เอ้าผมพูดจริงไหม <coughs> ผมพูดจริงไหมครับ เลขธูป ผมบอกให้กลับหัวในไลฟ์ไหมกับในคลิปไหม ก็ ใครไม่ได้กลับหัวสารภาพมาซะ ขอบคุณ90ไหนใครถูก รูดศูนย์กับถูก90สวัสดีพี่แจ๊คครับคือผมบอกแล้วว่า งวดนี้น่ะเขาเรียกว่างวดที่ปู่คัดคน คัดคนคืออะไรงวดก่อน1 พฤศจิกามันดังมาก มันดังแบบดังทั่วประเทศ แล้วธูป41มันมาออกงวดนี้ งวดก่อนไม่ยอมมางวดก่อนธูปเรา41จำได้ไหม ใช่ไหมงวดก่อนธูปเรา4114มันไม่ยอมออก มันมาออกงวดนี้ ใช่ไหมเหมือนที่อาจารย์ฝันนั่นแหละว่า ขี่รถกลับหลัง ใครจะไปคิดว่าลืมเอาเลขธูปมาเอาแต่เลขชุดศูนย์มา ในกลุ่มเขาปังกันหมดพี่ป้อมสวัสดีพี่ป้อมครับ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกแหละ ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ ถูก90ถูก90อ่านเลยคอมเมนต์ หลายคนถูกครับ แล้วก็ธูปปู่เนี่ย360ตัวนี้กลับหัวเป็นนี่ อันนี้แล้วแต่ใครจะซื้อผมบอกอย่างเงี้ย ตามต่อค่ะได้90เนี่ยหลายคนถูกนะครับคนที่ยังไม่ถูก ไม่เป็นไรนะทุกคนคือว่า อย่างน้อย ทุกคนก็เชื่อในตัวอาจารย์ ทุกคนก็เล่นตามที่อาจารย์ให้อยู่นะ โอ้90 300ดูพี่คนนี้ได้เยอะเลยนะพี่เอมมี่ป่ะ ก็แต่ว่าดวงเรายังสบายดีเด้อขอบใจหลายเด้อฝากแซ่ในเด้อ 8,000 คน ก็ดวงเราก็อาจจะยังไม่สมพงกันแต่ ก็เหมือนปู่คัดคนแล้วปู่ก็ยังแสดงปาฏิหาริย์ให้รู้ว่าอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เนี่ยมันยังมาอยู่ศูนย์เนี่ย ก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจขึ้นใจชื่นขึ้นแล้วก็รู้สึก อาจารย์นอตตี้ก็ ยังเป็นอาจารย์นอตตี้ยังมีคุณภาพอยู่ยังแม่นอยู่ ใช่ไหมก็งวดนี้ผมก็ยังทำได้ นะครับก็10งวดหลุดไปงวดหนึ่งคืองวดเมื่อกี้แล้วงวดนี้กลับมาแล้วแต่เราไม่นับ10เรานับ1งวดต่อไปคืองวดที่2ปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่2ก็ วันนี้จะให้ไปหาลอตเตอรี่ 1 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9วิ่ง9รูด9 500,000%อ่ะพิมพ์มาครับ อันนี้เราเรื่องสมมุตินะ1 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9วิ่ง9รูด9 500,000%เม็ดเดียว9339ครับ เอา หาลอตเตอรี่เลย9339จะซื้อ93นี่ บอกไปแล้วนะ9กับ6มันตัวเดียวกันก็ไปหาซื้อ63ด้วย เม็ดเดียว93ก็ซื้อ63ด้วย บอกไปแล้วนะพิมพ์ครับพิมพ์ก่อน ผมให้93เม็ดเดียวเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ93กับซื้อ63ด้วย ทีนี้ อาจารย์จะเจาะให้ก่อนทีนี้แป๊บหนึ่งนะคิดก่อน9มันอยู่นี่เนาะ เดี๋ยว9มันอยู่นี่ เปลี่ยนสีก่อน9มันอยู่นี่8อยู่นี่1อยู่นี่1นี้ไม่มีเพื่อนเลย3คือ3ก็เด่น3นี่เด่นมาก3กับ9เด่นมากเลยคือผมพูดเลยว่า93นี่ กับ63นี่ คือเด่นมาก แต่ผมจะไม่เขียน63ลงให้แต่ในไลฟ์ผมจะบอก63ไว้นะครับ สุดยอดปุ๊บหวยออก ปุ๊บให้งวดใหม่ปั๊บไม่มีใครแบบนี้เลยให้เลยครับคือ1หลายคนบอกว่ามันจะอั้น จะให้ช้าให้ไวมันก็อั้นเหมือนเดิมแต่ให้ไปเพื่อไปหาลอตเตอรี่ นะครับเพื่ออยากหมดหนี้อยากรวยมันต้องถูกรางวัลที่1เท่านั้น ใช่ไหม เราซื้อ80 บาทเนี่ย เราถูกใบหนึ่งนี่เราก็รวยแล้วเราก็หมดหนี้แล้วหนทางเราก็คือถูกรางวัลที่1ลูกศิษย์อาจารย์งวดที่ออก446เขาถูกรางวัลที่1มาแล้ว เขาหมดหนี้ไปแล้วนะครับ เนี่ยก็ เนี่ยผมบอกเลยว่า9เนี่ยคือซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ทุกคนอาจจะชอบ9อื่นก็ได้นะอาจจะเป็น90อาจจะเป็น92 91 94 95 96 97ก็ไปซื้อได้เพราะว่ามันมี9แล้วไงแต่อาจารย์ฟันเม็ดเดียวคือ93อาจารย์ก็เลยกลับหัว63ให้ หรือใครกลัวก็เอา98ไปด้วย นะทีนี้อ่ะ4คู่เน้นๆของเราฟังอีกครั้งมี98มี38มี91เม็ดเดียว9339แล้วก็3ตัวนะ3ตัวมี938แล้วก็931อ่ะ3ตัวมีอยู่2คู่นะครับ3ตัว193บ้านเลขที่อาจารย์ถูกต้องครับแต่อาจารย์เขียน931ให้แต่ทุกคนไปซื้อตัวนี้ดีกว่า ซื้อตัว193เพราะเป็นบ้านเลขที่เดี๋ยวให้ดู เอาให้ดูเอาให้ดู เพิ่งขึ้นบ้านมาที่ไม่โพสต์ลง เมื่อคืนเพราะว่า เดี๋ยวคนไปซื้อเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้จะให้งวดนี้จะให้งวดหน้าถ้าผมโพสต์ลงคนก็ไปซื้อใช่ไหมแต่ดีนะที่ผมไม่ได้โพสต์ลงเนี่ย นะครับบ้านอาจารย์นะบ้านเลขที่ นี่มีหมู่8ด้วย <laughs> นี่ไงมันอยู่นี่เลยเฮ้ย มันอยู่ในนี้เลยอยู่ในบ้านหมดเลยเพราะอะไรนี่ไงมีหมู่8อยู่นี่ก็เป็นนี่ไง9338ก็อยู่นี่938ก็อยู่นี่193ก็อยู่นี่เฮ้ย98ก็อยู่นี่เฮ้ยมันเลขบ้านนี่นะ เฮ้ยทุกคน ไม่ดูมันอยู่ในนี่เลยเลขที่ให้ไปเมื่อกี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่ในเนี่ยมันหมู่8อยู่นี่ไงเฮ้ย เฮ้ย อันนี้มือถือใหม่ครับที่อาจารย์ซื้อมาที่มัน จอพับนะเนี่ยนี่เราเล่นเป็นมือถือก็ได้หรือว่าอยากเล่นจอใหญ่ก็นี่เลยเนี่ย เห็นไหม เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเลขมันอยู่ในนี้แล้วอาจารย์เนี่ยไม่ได้เอาเลขบ้านมาให้นะแต่ว่า คือคำนวณแล้วไปตรงกันบาทนะไอ้แคปแล้วกันครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันอาจจะสะท้อนแสงนิดนึง แคปเพราะเป็นวิธีก่อนครับ ได้วิ่งค่ะขอบคุณค่ะอ้อ นะครับโอ้ 6,000 กว่าคนนู่นนะดูเราวันนี้ ซ้อมฟ้อนงามๆไปล้ำค่ะ ซ้อมไปเด้อนะครับ ดูบอลไปด้วยฟังอาจารย์ไปด้วยโอ้ย บอลไทยเตะนะครับกับจีนอาจารย์ยังไม่ได้ดูเลยตอนนี้ เดี๋ยวมีคนแอบอ้างค่ะ ตามต่อค่ะ เอาแคปหรือยัง นะ โอเคนะพอแล้วไม่ให้อีกรอบแล้วนะครับ มันวนอยู่ในเลขบ้านหมดเลย นะปิดจ็อบแล้วนะวันนี้ เตือนใหม่เดี๋ยวว่างๆอาจารย์มาไลฟ์สดใหม่นะครับ ก็ขออวยพรให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับพี่ดอกไม้เจกันและเจ๊ตังแล้วก็ทุกๆคนเลย มีโชคมีลาภ แข็งแรงนะครับอาจารย์จะพักผ่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ก็อย่าลืมไปหาลอตเตอรี่เด้อเนาะซื้อ1 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9 93 98 38และก็91ครับ3ตัวมี938กับ193ครับเม็ดเดียว9339ไปกันกับหัวเอาเองอาจารย์ไม่พูด โอเคเนาะ ชอบอาจารย์ไม่ถือตัวตลกดีอ่ะนอนหลับฝันดีมีโชคมีลาภทุกคนไว้เจอกันใหม่วันหน้าครับขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมนะครับเวลาอาจารย์ลงอะไรฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เม้น กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์เรื่อยๆนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน